ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาชมคลิปการพาเที่ยวเขื่อน แม่ปิงตอนล่าง เขื่อนนี้ก็สร้างมา เกือบเกือบ สิบปีนะฮะ ใช้ กักเก็บน้ำใน ช่วงเขื่อนยันทีตอนล่าง แล้วก็ปล่อยไปให้ชาวบ้าน แถวตอนล่างใช้ ข้างๆก็จะมี ข้างก็จะมีวิวที่สวยงามมีวัดด้วย นี่ตรงหน้า ด้านหน้านะฮะแม่ปิงตอนล่าง ในทางที่เดินทางไปสู่ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่พักกางเต็นท์ได้นะฮะ อันนี้จะเป็นด้านล่างอีกทีที่กำลังก่อสร้างแถวแนว ข้างๆฝั่งตลิ่ง นะครับเพื่อสร้างทิวทัศน์ให้สวยงามสะพานระหว่าง บุยไป ฝั่งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เคยเป็นพัทยาสองในช่วงสงกรานต์เนี่ยจะมีคนมาเล่นน้ำกันเยอะ นี่ก็เป็นแลนด์มาร์ค ที่ถ่ายรูปที่กินที่เที่ยวเล่นน้ำกันได้นะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ปล่อยน้ำมานั่งถ่ายรูป พัทยาสองนะครับ ใกล้ๆทางเขื่อนแม่ปิงตอนล่าง ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ถ่ายรูป มีวิวถ่ายรูปที่สวยงามนะครับศูนย์ฝึก พัฒนาสิ่งแวดล้อมของของ ธรรมชาตินะครับ ใครที่จะมาพักเที่ยวเล่นก็มาได้ตลอดเวลานะจะเปิด แปดโมงถึง สิบแปดนาฬิกา ตรงขึ้นไปจะมีเขื่อนใหญ่นะเขื่อนใหญ่นะมีปลาน่ากินโอเมก้าสาม